ลุงครับ ผมต้องไปฆ่าซอมบี้จริงๆใช่ไหมครับ โอ้ใช่แล้วซอมบี้สิมันอยู่ข้างล่างอ่ะ มันเป็นบอสได้ยินเสียงมันหรือเปล่า
อ่าฉันจะพาแก เออ
ฮะลุงพูดจริงใช่ไหมครับ ผมต้องไปฆ่าบอสน่ะ โอ้ฉันชอบโกหกแกตั้งแต่ part แรกถึง part นี้ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ผมก็ฆ่าซอมบี้มาทุก part อะ แค่นี้นะ สไปซ์ด้วยนะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมกับ แอล โอ Channel ที วี
และผมคนเดิมที่ บี โอ เอ็ม วันนี้เจอมึงไว้ฆ่าบอส
มามาฆ่าบอส part ที่สี่กันแล้วอ่ะให้นายให้นาย
มา นายเอาไปก่อนฉันจะเอาไปก่อนนะ
อ่ะให้นายสุ่มก่อน ดูซิว่านายจะได้อะไร อือหือดาบไม้มาตาฉัน
ไม่
นี่ดาบเพชร เฮ้ย เอาดาบเพชรของฉันมา
ทำไมนายมันโชคดีอย่างนี้
ดาบเพชรของฉันมาเดี๋ยวเข้า
ฉันขอสุ่มให้หมดก่อนสินายอย่าเพิ่ง
โอเคอ่ะนายสุ่ม อ๋อ กางเกง
ทำไมของมันฉันมันบ้านนอกมากเลย
โซ่หรือ อือหือนายทำไมนายถึงโชคร้ายขนาดนี้ ไม่ได้ เอาพอพอพออันนี้ไม่ได้ไม่ได้เฮียอะไรเลย อือหือ
ขอแอปเปิลทอง
อือหือนอนแอปเปิลเลยหรือ
โอ้โห นี
มาต่อ่ตาฉันละ
นี่ เราจะต้องฆ่าบอสซอมบี้
ไม่โอ้โหสมุด
อะไรสมุด
ฉันได้สมุดอะ
ใส่ด้วย
อ่ะเดี๋ยวฉันใส่ให้
น็อตแฮ
โอ้โห
โอ้แลกของกันไหมฉันฆ่าโหนะ
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห
อือหือโซ่
โหดูบอส
เฮ้ย ฉันได้ด็อกกี้
ฉันกลัวซอมบี้โอ้โห
โอ้ ฉันได้ ฉันได้นี่
โอ้ดูซอมบี้น่ากลัวมากเลยฉันเห็นเป็นหัวกระพองโอ้โหดูมันกำลังแดกได้แล้วเออโอ้
เอ้ย ซอมบี้เหรอ
ตาย
ดูสิ
โอ้ ฉันได้ Ender Pearl น่ะ
ดูข้างล่างสิมันแจกเด็กได้มากเลย
โอ้แหวนเรามาพร้อมหรือยัง ไหนเข้าไปเลย
ไม่ได้ละ
โอเค อย่าเพิ่งตีฉันเนี่ยนะ
เอาแล้ว
โอเคหนึ่ง
สู้แล้ว
สอง สามเริ่ม ตีแล้วนี่ตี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 
ซอมบี้ หยุดเถอะซอมบี้ โอ้โหซอมบี้โหดมาก
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
อุ้ยอู้อ้าวอ้าว
ซอมบี้จะตายแล้ว
หยุดเถอะซอมบี้ ซอมบี้กลัว
เดี๋ยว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 
ดีแล้ว
พักยกพักยกพักยก้
โอ ยได้ได้ครับครับตีได้ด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 ีได้ โอ้ยซอมบี้ได้อยู่ไหนโอ้โหเล่นแอปเปิลทอง ตาย
เย้
เย้
คลิปนี้ช่างง่ายได้
ตาย
เย้
อะไรไม่รู้อ่ะ
เราช่วยชีวิตไอซีไม่ได้แล้วหลังจากที่เขาตีซอมบี้
เย้ เร็วขึ้นไป
ดาบมันโคตรแรงเลยต่อไปตาใครเป็น
ต่อไปนะ
ตัดคลิปไปก่อนไป
เราตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อกันอีกครั้งนะครับ โอเค ตอนนี้ ทีวี
เฮ้ย
โอ เอ็ม Gamer ได้ไปซอมบี้มาแล้ว ไป ไอซี่ นายไปซุม ซุมโชคดูซิว่านายจะได้อะไร
จุ่มมะนาว
โอ้ ดาบไม้ ไปซุมซุมรองเท้า
เออ
ไปซุมรองเท้าเลย โอ้โห รองเท้าเพชร
อ้าวสุ่มมาสองอัน
เอาเก็บ เก็บไว้ เก็บรองเท้าหนัง
อ้าว
เอล อี โอ เนี่ยคนแรก
เร็ว
ตัว
มึงหุบปากเถอะไอ้ซอมบี้
ยายฉันเลย
เร็วได้อะไรโอ้สมุดเอาสมุดเก็บไว้
ฉันจะแดก ฉันจะแดกลูกสบาย
ลุงสไป
ลงมา
เร็วเข้า รีบรีบหน่อยทำไมนายไม่เร็วเลยโอ้กางเกงเพชร
ซอมบี้ต้องกินชีส
อือหือสมุดเอาเก็บไว้แล้วมึงห้ามเปิดอีกนะ
แล้วก็เปิดใหม่
ไม่เปิดไม่ไม่ได้
ทำไม
ไม่ได้
ห้ามเอาหมอย
เอ้ย
นี่โดนเข้าไปโดนลดเลือด อือหือหมวกหนังต่อไปเอาของที่ให้ช่วยอะเอา ต่อไปเอาของที่ให้ช่วยที่นายจะช่วยดูสิตัวช่วยของนายจะคืออะไร ตรงแอปเปิลทองอะน่ะนายลืมยุคันอยู่แต่อะไร นอนแอปเปิลกับ ender pearl
เก็บในงาน
นี่เก็บหนึ่งอันนี่ มาเดี๋ยวตาฉันบ้าง
เอาเฮ้ย
ซอมบี้ไม่ขึ้นไปได้
เก็บหนึ่งอัน จะเก็บอะไร ender pearl โอเค
โอ้รถวิ่งมาอย่างรวดเร็ว
มาเดี๋ยวตาฉันบ้างในนี้ในในนี้เป็นนู่น
ซอมบี้จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอดูหน่อย
โอ้ฉันได้ดาบทองน่ะ
โอ้ย ดาวทองด้วย
นี่ฉันได้รองเท้าหนังอ่ะ
โง่ดีใจโอ้ย
นี่ฉันได้กางเกงทองอ่ะ
กางเกงหนัง โอ้
นี่ฉันได้เสื้อหนังน่ะ
ยา
ดีกว่าได้อะไรนี่ฉันได้ ender pearl น่ะ
เฮ้ยขอดูหน่อยได้ไหมทำไมมันมี
หมวกได้ล่ะ
นี่ฉันได้หมวกเพชรน่ะ นี่ดูสิเราจะมาดูตัวช่วยของ ของกันดูสิตัวช่วยจะเป็นอะไรอือหือสมุด ไม่มีตัวช่วยเลย
ไอ้พวกกระจอกอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งลงมาเลย
โอเคพร้อมลงไปหรือยัง พร้อมตีหรือยังโอเค
ลงลงมาแล้ว
หนึ่งสองเอาเลย
สองสามเอาเลยวิ่งแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยฉันด้วยไอ้สิ ตีมันตีมันตีมันดับไว้ดีดีซอมบี้โอ้แชทฟิวอ่ะ
โอ้ ไม่กดเข้าเลยไม่รู้
นี่นี่นี่แหละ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 
ตายตาย
นี่แหละนี่แหละโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยจะต้องตาย
ไม่ไม่ไม่อย่าทำฉันเจ็บนะโอ้ยเกาะใครแตก อ๋อไม่มีเกาะแตก เกาะฉันแตกเปล่าดูสิ
รองเท้า
เอาเฮียละ
ค้างว่ะ
ตายซะ นี่นะนี่ไงเล่า
โหเอลโยนายพูดอีกแล้ว
ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อกันอีกครั้งนะครับเร็วลงมาดีแน่จริง
แล้วทุกคนผมต้องทุกคน เร็ว โอ้โหดูบอสเป็นข้าเทพอะ บอสเอื้อบอสโดนลูกน้องยิง
เก็บแป๊บ
มาดิ มาสู้กับฉันสิ ฉันโหดกว่านายนะ
ลูกน้องไม่ตายกันหมดแล้ว
มาดิ ฉันมีลูกน้องอยู่ตรงนี้
ไอซีเร็วๆสินายช้ามากเลยอ่ะ โอ้เฮ้ยซีเอาสองอันได้ไงเก็บหนึ่งอันเอาเสื้อ
อ้าว
หก
หนังเก็บ
ฉันได้หกตัว ฉันมีบอสหกตัว
เฮ้ยวินโดว์
อย่าลงไปซอมบี้มันจะถุยหน่อย
วินโดว์
ไอ้ซีเร็วๆเสียเวลาเดี๋ยวเข้าไปเก็บ
เจ็บ เจ็บโซ่
บ้าเลย
โซ่
ล่ามาเลยอือโดน
โอ้
โดน
ไปตาฉันลงไปแล้วซีลงไป
ให้ฉันเอาของให้นายไหม
เออ
มา เดี๋ยวฉันเก็บให้
เดี๋ยวมาก
อ่ะ
ฉันขาดหมวกฉันขอหมวกก่อน
โอเคอะเอาไหม อ๋อฉันเอาให้ ตรงนี้นะ ของทองใช่ไหมของนายอ่ะ
เออออก สิบ
อ่ะ เอาไป
เดโพเ
เอาดาบทองไป
เดโพ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวใส่ของแป๊บ โอเคอ่ะ
เสื้อฉันได้เสื้อเพชร
เอานี่ไป เอากระบอกไป แล้วก็รองเท้า
ฉันเพิ่งเคยได้เสื้อเพชร
แล้วก็เอา Ender Pearl ไป กับ Ender Pearl ไป
เดี๋ยวไปเอาไป
เดโพ
แต่ฉันแล้ว
อ๋อไม่ต้องแล้ว มันช่วยอะไรไม่ได้
อุ้ยหมวกเพชรไม่ได้
นายไม่ได้หมวกเหรอ
มา
มาเข้ามาดิ
เอาหมวกเพชรมา
อะไรของกู
ไอซี
เธอได้ไง
เร็วเข้ามา
ไอซีมันได้หมวกไป
มาสู้ฉันดิ
ออกไม่ได้เอา พี่ลองปลดหมวกใหม่อะ
ฮะ
ปลดหมวกใหม่อะ
อะไร
ได้ยัง
เร็วลงมา
เอาหมวกเอาหมวก
เราต้องไปฆ่าซอมบี้แล้ว
จะโบ๊ะโบ๊ะ
เฮ้ย ไปที่เล่นกันข้างบนน่ะ
เดี๋ยวยังมาเสร็จเลย เดี๋ยวขอแอปเปิลทอง จะปื๊ดได้ยังไง ว้าวได้ยัง
เบคอฟเดอะเฮวี่ไฟแล้วก็
จะทำฉันทำไมเที่ยยังไม่เริ่มเลยนะ
เดี๋ยวมามา
มา อันนี้คือบอสตัวสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม เริ่ม เอาแกก็เลย เริ่มจากแก โอ้ยโอ้ยถ้าจะตายละ กินแอปเปิลทองแบบยำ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 โอ้ยโอ้ย
เอาให้ตายเอามันให้ตายเอามันให้ตายโอ้โห เอามันให้ตายอย่าให้เหลือฉันกำลังสาด อุ้ยจะไปแล้วโอ้โห
อุ้ยเชียร์แล้วพิกซอมบี้ ไอ้คนดูพิกซอมบี้ตบโดนลุมนะแก โอ้ยแหลก
ค้าง
ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ
อุ้ย
มาต่อกันอีกครั้งนะครับ อุ๊ย skill
ไม่ได้เข้าเลยนะ
อุ้ย ตาย
ผมขึ้นเข้าพี่นะไม่ได้เข้าเลย
ขอกินแอปเปิลทองแป๊บหนึ่ง
ถ้าตายเลือดไม่รีหรือ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับ
ถ้าเลือดลดมันไม่รีอะสอง
อืมอืมอืม
ไฟเตอร์
ว้ามาไฟเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โหดาบมันโคตรแรงอ่ะตีรอบเดียวเกือบตายอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรเหรอ
เชี่ย
<laughs> ตายเลย
เฮ้ยซอมบี้อะไรอยู่อยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวจะเก็บของให้นายเอง
กูเอ้ยกูเก็บ
อ่าเอาไป
ไอ้คอมไอ้คอม
ฉันต้องหนีบอสขึ้นบนบ้าน
อ๋อ เฮ้ย ได้เกียว
กลัวบอสออกไปเลยนะบอส
ก็ก็นี้มันบอสตัวสุดท้ายดิ
ไอ้โปรตีโคตรแรงเลยหินแกเสกดาบ
เศษดาบอะไร
เออมันได้ยาสเต็ง
มันใช้ยาสเต็งเหรอ
ฉันติดจะสเต็งอ่ะยาสเต็งธรรมดาเอง
โอ้ ชิต
เห็นไหมมันโคตรแรงอ่ะ
มา มาสู้กับฉันข้างบนไหมล่ะ
นี่ขึ้นบ้าน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มา มาสู้กับฉันข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างล่างแหละดีแล้ว
โอเคอุ๊ยแล้วใครตีฉัน
ไม่
ลงไป
คือตัวชิบุโ
ให้ฉันใช้มือไหม หรือว่าใช้ดาบ
อุ้ยยาย
ที่มือ
โอเค
เออใช้มือเลย
ฉันขอดาบใหม่แล้วกันพูดเล่น
ฉันลง ไม่ มา มาสู้กับฉัน เออไป
เฮ้ยเร็วลุงสไปเดอร์แมน ใช่ไอสไปเดอร์แมน
เร็ว ใครมาสู้กับฉัน ฉันใช้มือ ฉันคืออาไซตามะ
เฮ้ย เฮ้ยนายเสกยา
เข้ามาเรื่องหลังจริงอ่ะ นี่มันเลื่อนเร็วด้วย
เออ เออว่ะ
ฉันจะกินแอปเปิ้ล
เร็วเข้าตอนนี้สิบนาทีแล้วเนี่ย
ยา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 
มาฉันพร้อมจะฆ่าแกแล้ว
มาเหลือเจ้าไอซี เร็วนายหน้ามืดแพ้ลมแดดเลย
แกงฟื้นฟู
นายเจอยาของฉันฉันเพิ่งมาประดิษฐ์มาเมื่อกี้เอง
เดี๋ยว แบบโยนดีกว่า
อืมอย่ารับ damage มา มาสู้กับฉันดีกว่าถ้านายทำฉัน
ต้องแข็ง
เอาไป อืมเจ็บแล้ว อ้าวไหน อะไรวะมีสองขวดเอง
มา มาสู้กับฉัน
อืม
ใครจะมาสู้กับอาซิตามะบ้าง
เฮ้ย หกสิบสี่เหลือหนึ่งอัน
อาสตมะเดา
มา มาสู้กับฉันไหมอาซิตามะ
โอ้โหเฮ้ยมือมึงแรงชิบหาย
ไหนอยู่ได้
อ่าอย่าเก็บของอย่าอย่า
จะโอ้ได้อยู่ได้ โอ้ได้ค่ะพี่แมน โดนละมึงโดนละ
เฮ้ย
โดนละโอ้
นี่ยะนี่ยะมันจะสเต็งธรรมดาละ
แรงมาก
เออใช่
นี่เราอาไซตามะอาไซตามะ
นี่มันไม่ใช่ยาสเต็งธรรมดาเลย
มึงโดนลูกน้อง
โอ้ยอาเบะ
จงรับเวรกรรมที่ตัวเองสร้างขึ้น
อาไซตามะอยากรอไว้โอ้ยขอบคุณ
ลืมเยอะจัง
โอ้ยตีผิด
ไปไปสิ
ไอ้ที่เธอยศ ไอ้ทรยศ ไอ้ซี่ได้ทรยศไอ้โอมได้ไง
โอ้ยแลกชุดกันไหม
ไม่แน่
แลกกันโอเค thank you
ไอ้อุ้มทรยศ
ไปเลย
ไอ้ซี่แกมันทรยศ
อะไร เดี๋ยวให้
ชิวชิ นี่คือดาบ
บนพด
ที่อื้อหือของแรงขนาด
แมน
วางกันเลย
นั้นใช่ไหมเอาดาบที่ไปกิน ดาบขั้นห้าสิบ ไอ้ซีข้าขอมอบดาบนี้ให้เจ้า เพื่อเป็นวิสาสะแห่งฆ่าซอมบี้ให้ได้พี่โน่
ดาบร้อยใช่
ไปฆ่ามัน
จริงเหรอสิ อุ้ย
ได้ไงชนะ
เออมางั้นก็ใครชอบกดไลค์ใครชอบมากๆกด sub สำหรับวันนี้ไป้
โอ
แล้วนะครับ